สวัสดีครับกิตติ ThaiTime Channel นะครับ วันนี้มีโอกาสมาโครงการของไพรัชทรงไทยครับ รับสร้างบ้านแบบมืออาชีพ รับสร้างบ้านทรงไทย ราคามิตรภาพโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวันนี้ทำคลิปพิเศษครับ รับทำฝาเฟี้ยมครับพูดเฉพาะเฟี้ยมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาเฟี้ยมที่ไพรัชทรงไทยผลิตและจำหน่ายไปทั่วประเทศครับ ไปดูเลยครับ วันนี้กิติมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่ฮะเฟี้ยมอยู่นี่ฮะเฟี้ยมอยู่นี่นะครับ รับทำฝาเฟี้ยมทุกไซส์ทุกขนาดนะฮะทุกรูปแบบด้วยไม้สักทองนะครับ ไม้ใหม่ด้วยนะฮะไม้มีอายุด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะใช้ไม้อ่อนไม่มีทางเลยครับนี่ฮะฝาเฟี้ยมที่เห็นนะฮะจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ความสูงเท่าไหร่ ระบุมาความยาวเท่าไหร่ ระบุมาตามห้องที่ลูกค้าต้องการตามสเปคที่ลูกค้าต้องการครับ นี่มาดูฮะเฟี้ยมที่เขาทำส่งให้ทางวัดนะครับ ในภาคอีสานนะฮะนี่นะขึ้นมาถึงนี่แล้วครับท่านผู้ชมนะเฟี้ยมติดเฟี้ยมแล้วเฟี้ยมบานใหญ่ แบบมืออาชีพเป็นเฟี้ยมสายบัวนะฮะเฟี้ยมสายบัวเฟี้ยมลูกฟักนะฮะฝาบังใบ ขวากัดแตะโอ้โหฝาประกลเพื่อนๆระบุมาได้ครับ นี่เห็นไหมตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างของฝาเฟี้ยมที่ของทางอีสานที่จัดส่งให้ทางอีสานไพรัชทรงไทยครับนะฮะอยู่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองตอนนี้กิติอยู่ในโรงงานนะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูนี่หลังนี้ใหญ่ไหมฮะใหญ่ไหมอันนี้คือลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่งเราก็ให้ดูนี่คือเฟี้ยมเขาเรียกว่าเฟี้ยมสายบัวนะฮะลูกล่องยาวนะฮะฝีมือมีการแกะลวดลายตามขอบวงกบหน้าต่างด้านบนด้านล่างแล้วก็ช่วงข้างแถวแถวบนแล้วก็แถวล่าง อันนี้คือลูกค้าระบุได้หมดนะตามสเปคลูกค้าเลยนี่ฮะเราจะแยกจัดส่งแล้วอีกไม่กี่วันแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะก็คนไหนคิดจะซื้อฝาเฟี้ยมเฟี้ยมอย่างเดียวก็ได้เราก็จำหน่ายนะเรามีโรงงานผลิตซึ่งใช้มืออาชีพจริงๆนะครับ ราคาก็คุยกันได้ราคามิตรภาพนะฮะแค่ลูกค้าระบุจำนวนสเปคความสูงความยาวของฝานะฮะนี่นอกจากฝาเฟี้ยมแล้วยังจำหน่ายฝาประกลด้วยฝากัดแตะแล้วก็ฝาบางใบด้วยลวดลายสวยงามแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ก็ทำสำเร็จรูปเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมจำหน่ายทุกอย่างเราเดินเยี่ยมชมนิดหนึ่งว่าการทำงานของทีมงานไพรัชทรงไทยเนี่ยนะฮะที่กิติก็บอกรับประกันว่าฝีมือนี่หาตัวจับยากเนี่ยเป็นยังไงนะฮะช่างหลวงที่ทำบ้านทรงไทยเป็นยังไงก็ดูตัวอย่างนะฮะนี่คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ทางทีมงานจะไปส่งให้ลูกค้านะครับนะฮะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาแยกไปให้ลูกค้าแล้ว คนไหนคิดจะสร้างบ้านทรงไทยเรือนหมู่เรือนเดี่ยวตัวยูนะฮะเรือนกลุ่มนะครับ แล้วก็ผลิตเองอ้าวแต่ว่าฝาเนี่ยฝาเฟี้ยมเนี่ยไม่สามารถผลิตด้วยตัวเองได้ก็สั่งมาเลยนะฮะจำหน่ายฝาเฟี้ยมทุกชนิดจำหน่าย ฝาทุกชนิดนะฮะโดยใช้ไม้ที่มีอายุนี่ดูฮะดูก่อน ไม่ต้องกลัวครับไม้ของเราถูกกฎหมายนะครับนะฮะ ไม้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นนะฮะเราไม่เอาไม้อ่อนมาใช้นะครับรับประกันได้ ThaiTime Channel นะครับวันนี้กิติก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม channel นะครับ คนไหนคิดจะซื้อบ้านทรงไทย คนไหนคิดจะสร้างบ้านทรงไทยเรือนหมู่เรือนเดี่ยวนะครับเราก็ ตั้งขายบ้านด้วยนะฮะ นะเน้นขายบ้านศาลาขนาดใหญ่ เพื่อนๆสนใจอย่างศาลาของวัดนะฮะ ก็ลอง search ใน Google ก็ได้ search ใน YouTube ก็ได้นะครับอย่างเช่นศาลาวัดหนองทรายนะนะฮะรับรองว่าผลงานฝากเป็นที่เลื่องชื่อไปทั่วประเทศ คิดจะซื้อบ้านทรงไทยสร้างบ้านทรงไทยยกให้ทีมงานไพรัตทรงไทยเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปส่วนราคารายละเอียดปลีกย่อยโทรมาคุยรายละเอียดได้สอบถามได้นะครับวันนี้กิติต้องลาก่อนอย่าลืมเป็นคลิปสั้นๆจำหน่ายฝาเฟียมทุกชนิดลองโทรมานะครับกิติลาก่อนครับสวัสดีครับ